ค่ะวันนี้มีเสื้อสวยๆมานำเสนอนะคะ เป็นของอินออยแต่ก่อนอื่นต้องแต่งหน้าก่อนค่ะ หลังจากที่เราบำรุงหน้าล้างหน้าเรียบร้อยนี่ค่ะ ครีมกันแดดของแม่โบนะคะ เรามาใช้กันนะคะ แล้วก็มีแป้งด้วยนะคะมาเริ่มเลยนะคะ นี่ค่ะแต้มเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวนะคะ หลังจากที่ทาครีมแล้วก็เอาเลยค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ครีมกันแดดตัวนี้ดีมากเลยนะคะ เนื้อบางเบามาก แล้วก็คือมันทำให้เราผิวดูสว่างขึ้นอีกตั้งหนึ่งระดับเลยค่ะ ดีมากนะคะ ชอบมาก SPF 50 นะคะ PA บวกบวก นะคะหน้าดูแบบสว่างขึ้นอีกหนึ่งระดับ ก็ตามด้วยแป้งแม่โบค่ะ คือของมันต้องคู่กันนะคะ ใช้ดี เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีนัดค่ะ นัดไปฉีดยาวัคซีน ฉีดวัคซีนนะคะ เข็มที่2นะคะ ดังนั้นแม่ค้าก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวฉีดมาแล้วเนี่ยจะไม่สบาย เพราะว่าเข็มแรกฉีดไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยสบาย ไม่สบายแหละ ได้หยุดไปตั้งวันหนึ่งนอนซมนะคะ ดังนั้นวันนี้มีเสื้อมาเลยขออนุญาตทำคลิปไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่ฉีดมาแล้วถึงไม่สบายก็อาจจะเอาคลิปมาให้คุณดูมันจะได้ไม่ช้าเกินไปนะคะ วันนี้มีเสื้ออินกะออยค่ะคุณสวยงามมาก ถ้าใครที่ชอบเสื้อที่แบบว่ามีกระดุมหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องรุ่นนี้เลยของอินกะออยมาใหม่นะคะ รุ่นนี้ยังไม่เคยนำเสนอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากนะคะอย่างที่บอกก็คือเป็นกระดุมหน้านะคะ แล้วก็คอเป็นคอกลมแบบนี้มีความติดเล็กน้อยนะคะ บ่งบอกถึงความ เรียบร้อยสง่างามนะคะ คือคอจะไม่กว้างมาก อันนี้คือดูเป็นความเรียบร้อยแล้วก็ดูเป็นแบบผู้ดีผู้ดีเนาะโอเค ทีนี้มาที่แขนก่อนค่ะ แขนก็จะเป็นแขน3ส่วน แขนตรงแบบนี้นะคะ มีเขาเรียกว่าตรงชายแขนเนี่ยก็มีความอ่อนช้อยอ่อนหวานเห็นไหมคะ ลายลูกไม้สวยงามนะคะ แล้วผ้าของเขาเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้จะมีความนิ่มนะคะ ปกติของอินกออยผ้าเขาก็จะมีความหนาใช่ไหมคะ รุ่นก่อน แต่รุ่นนี้มีความนิ่มมากนะคะ นิ่ม คือถือว่านิ่มนะคะ แล้วก็กระดุม มีกระดุม5เม็ดตรงนี้ ด้านในซับด้วยผ้าลินิน มาดูลายก่อน ลายก็สวยงามนะคะ ไม่เยอะไม่เลอะเกินไป สวยกำลังดีเลยค่ะ เป็นทรงเข้ารูปนะคะ ด้านหลังก็ตีเกล็ดอะไรให้เรียบร้อย ด้านหน้าด้านหลังคือทรงเข้ารูป แล้วที่สำคัญคือแม่ค้าชอบสีอะโดยเฉพาะตัวที่แม่ค้าใส่เนี่ย สีมันสวยดี สีฟ้า สีฟ้าแบบนี้ไม่ค่อยได้นำเสนอนะ มันจะเป็นฟ้าแบบฟ้าไม่เข้มมาก ฟ้าอ่อนๆใช่ไหมคะ เรามีสีอะไรมาบ้างนะคะ ก็เริ่มจากสีฟ้าที่แม่ค้าใส่ตัวนี้นะคะ เป็นฟ้าที่สวยๆเลยค่ะคุณ สีฟ้าอ่อนๆ แล้วก็สีกลีบบัวแบบในหุ่นนะคะ สีขาว สีดำ แล้วก็สีครีมนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 สีนะคะ ส่วนเบอร์นะคะ เบอร์นี่มีเบอร์ 38 40 42 44 46 48 50 เลยค่ะคุณ มีถึงเบอร์ 50 เลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ ถ้าใครชอบสีไหนเบอร์อะไร ทักเข้ามาได้ งานเป็นงาน pre-order นะคะ เป็นงานสั่งจอง 1-2 วันจัดส่งของให้คุณได้นะคะ มาเรื่องราคาค่ะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ 1,390 รวมปลายทางค่ะ ถ้าใครโอนก็ 1,340 ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆเหมือนเคยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะอินกะออยเนี่ยสวยไม่แพ้รุ่นไหนๆเลยนะคะ คุณดู ทรงเข้าทรงเข้า shape นะคะ สวยมากนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้แพ้รุ่นไหนเลย ด้านข้างเขาก็มีผ่าด้านข้างให้ด้วยนะคะ สวยเลิศการันตีได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ทักมาได้เลยนะคะอ๋อเกือบลืมไปนะคะ เมื่อกี้นี่นะคะ สาธิตทา เขาเรียกว่าครีมกันแดดแล้วก็แป้งนะคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ 2 ตัวนี้ราคาชิ้นละ 650 นะคะ อันนี้ก็ 650 ถ้าใครซื้อคู่กันก็ไม่มีค่าส่งนะคะ ฟรีเก็บปลายทางอยู่แล้ว หรือว่าซื้อไปกับพร้อมผ้าเนี่ย คุณจะรับตัวไหนก็ได้ไปกับพร้อมผ้าไทยในร้านก็ไม่มีค่าส่งอยู่แล้วนะคะ ส่งไปกับสินค้าได้เลย ถ้าสนใจก็ทักมาค่ะ คุณดูภาพสไลด์ก่อนนะคะ ว่าคุณชอบสีไหนลายอะไรนะคะ เป็นงานสั่งจองอย่างที่บอก 1-2 วันส่งให้คุณได้ สนใจทักมาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูภาพสไลด์ได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าลาไปแล้วนะคะ ไปฉีดยาก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ